เที่ยวเก่งเที่ยวบ่อยกันขนาดนี้บ้านเราไม่ทำงานกันหรอจริงๆพวกเราก็ทำงานกันค่ะ
จริง
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเวลาว่างสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องพาผู้พันออกมาเดินเล่น
ค่ะ
และเวลาที่พวกเราพาผู้พันออกมานอกบ้านเนี่ยเจอกับปัญหาอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่ที่หลาย ๆ บ้านเจอกัน ก็คือเวลาออกมานอกบ้านเนี่ยเขาจะต้องเป็นนักสำรวจต้องดมนั่นดมนี่ถ้าหนักหน่อยก็ถึงกับเลียพื้นกันเลย และปัญหาที่ตามมาก็คืออาจทำให้เด็ก ๆ เนี่ยติดเชื้อเป็นโรคหลอดลมอักเสบเป็นโรคที่สามารถติดต่อได้ง่าย
ซึ่ง
ด้วยการสัมผัสกับสุนัขที่มีเชื้อโดยตรง หรือสามารถติดได้จากเชื้อที่อยู่นอกบ้านตามหญ้าหรือสิ่งของต่างๆที่น้องๆไปดม อาการที่สังเกตได้ก็คือเขาจะไอจามแล้วก็ไอขากเหมือนมีอะไรติดคอ ตัวของโรคเนี่ยไม่ได้ทำให้มีอาการรุนแรง แต่มักจะไปรุนแรงของรายที่มีการติดเชื้ออย่างอื่นแทรกซ้อน เพราะว่าภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยจะลดลง ตัวของโรคเนี่ยเกิดจากตัวแบคทีเรียหรือไวรัสจากเชื้อหลาย ๆ อย่างมารวมตัวกัน การรักษาก็จะรักษาตามอาการนะคะ ส่วนการป้องกันเนี่ยก็คือการฉีดวัคซีน แต่ถ้าพูดถึงคำว่าฉีดเนี่ยมันน่ากลัวใช่ไหม เชื่อว่าน้องๆหลายบ้านเนี่ยต้องกลัวเข็ม แต่วันนี้เรามีทางเลือกค่ะ เดี๋ยวเราจะพาผู้พันไปหยอดวัคซีนกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิด เป็นวัคซีนแบบหยอดปาก ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องโดนเข็มจิ้มกันแล้ว และวันนี้เราเลือกมาที่โรงพยาบาลสัตว์พระราม 8 มาถึงก็ลงทะเบียนทำประวัติกันก่อนนะคะ แล้วก็ถึงคิวผู้พันเข้าห้องพบคุณหมอกันแล้ว คุณหมอก็ทำการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้ผู้พันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มีการพูดคุยกับคุณหมอ คุณหมอบอกว่าวัคซีนโรคหลอดลมอักเสบเนี่ยมีรูปแบบต่างๆ มีทั้งแบบฉีดแล้วก็หยดจมูกด้วย ซึ่งแบบฉีดเนี่ยอาจจะทำให้น้องหมาเจ็บแล้วก็เป็นแผลได้ ส่วนแบบหยดเนี่ยจะทำให้สุนัขจามแล้วก็สะบัด อาจทำให้น้องหมาเกิดความเครียดความกลัว แต่วัคซีนที่เราเลือกให้ผู้พันเนี่ยจะเป็นแบบหยอดปาก สามารถทำได้ง่ายกระตุ้นภูมิได้ดี ทำแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าผู้พันตอนหยอดวัคซีน
เนี่ยอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยครับเข้าปากนิดนึง
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย หมดแล้ว
โอ้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอเค
อร่อย
เรียบร้อยอร่อยไหมลูกโอ้ยอร่อยมากเลยนะ อร่อยอร่อย
เรียบร้อยค่ะทีนี้หลังทำวัคซีนเนาะปกติทำวัคซีนนะคะอาทิตย์หนึ่งก็กระตุ้นภูมิได้แล้วอาจจะต้องรอประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้าสมมติว่าอยากจะพาเขาออกไปเที่ยวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปกติเนี่ยโอกาสการแพ้วัคซีนเนาะถ้าเป็นวัคซีนทั่วไปเนี่ยโอกาสการแพ้มันก็จะมีค่ะสังเกตพวกครึ่งชั่วโมงแรก
อร่อย ประมาณ อ๋อ โอเค ค่ะ
พวกแบบอาการแพ้วัคซีนทั่วไปเลยหน้าบวมหูแดงตาแดงน้ำลายไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ววัคซีนตัวเนี้ยจริงๆเรายังไม่เจอรายงานว่ามีการแพ้เท่าไหร่แต่ว่ายังไงสังเกตไว้ก่อนก็ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแรก
อืม ค่ะ แล้วก็วัคซีนอยู่ได้1 ปีใช่ไหมคะหมอ
ใช่ค่ะก็คือถ้าจะมากระตุ้นเป็นกระตุ้นประจำปีก็คือมาทำอีกทีปีหน้าได้เลย
ค่ะ อืมโอเค แล้วจริงๆเรา ก็คือมาทำวัคซีนได้เลยไม่ต้องงดอาบน้ำไม่ต้องอะไรก็คือ
ใช่ไม่ต้องเลยค่ะแต่ว่ามันจะมีหลังทำวัคซีนนิดนึงที่ปกติอะค่ะก็คือแนะนำอาจจะงดอาบน้ำอาทิตย์หนึ่งก่อนก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
โอเค
เรากลัวเรื่องของถ้าสมมติว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของหลังอาบน้ำเขาอาจจะมีเหมือนน้ำเข้าจมูกน้ำเข้าปากแล้วแบบเจ้าของอาจจะแบบเข้าใจผิดมันเป็นเรื่องของการแพ้วัคซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้เว้นไปแต่ว่าเรื่องแบบอาบน้ำแล้วปกติถ้าวัคซีนทั่วไปเขาอาจจะมีป่วยซึมอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยจะไม่มี
อ๋อ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อ๋อโอเคค่ะ
ใช่
แล้วเริ่มทำวัคซีนได้ตั้งแต่
เริ่มทำได้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะอายุประมาณ2เดือนขึ้นไปก็คือปกติวัคซีนที่ในสุนัขเขาจะเริ่มตอน2เดือนพอดีก็คือเริ่มทำพร้อมกับวัคซีน5โรคอะค่ะที่เป็นวัคซีนประจำวัคซีนหลักของเขาได้เลย
2 เดือนขึ้นไปทำได้ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครสนใจทำวัคซีนหลอดลมอักเสบให้กับน้องหมา ลองสอบถามกับทางคลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้าน แต่ถ้าหากไม่มีก็สามารถพาน้องๆเนี่ยมาทำที่โรงพยาบาลสัตว์พระราม 8 ได้ และหลังจากหยอดวัคซีนเสร็จนะคะ ผู้พันก็รอดูอาการไม่มีอาการแพ้ใดๆเลยค่ะ แถมหน้าตาหมาเนี่ยยังยิ้มแย้ม happy เหมือนได้กินขนมอร่อยๆเลย